เออไป จ้าสวัสดี อยู่กับใครตอนนี้
อยู่กับหลานสองคน
ร้านไหน
อันนี้จ้ะ
นี่เหรอตัวเล็กนี่เหรอ
จ้ะ
นี่บ้านเหรอเนี่ย
นี่จ้ะ
โอ้บ้าน ขอดูหน่อยบรรยากาศ อยู่นานหรือยังที่นี่
อยู่ตั้งแต่เกิดแล้วจ้ะ
อยู่แต่เกิดเลยนะ
โต๊ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโยม
นั่งนี่ก็ได้ แล้วก็ลมให้หนู
ไม่ เดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ได้ เดี๋ยวต้องเอา เดี๋ยวเอาเก้าอี้ ตัวสูงให้โยมนั่ง เดี๋ยวที่คุณนั่ง เดี๋ยวที่คุณนั่งนี่ได้ เอานี่ดึงเอาไประวังสายไฟ เอาโยมมานั่งนี้ โยมมานั่งนี้ อึ๊บ โยมนั่งนี่นะ เดี๋ยวมาขยับมาเนี่ย ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
หนู64จ้ะ
64แล้วหลานล่ะ
หลานเพิ่งได้7 เดือนจ้ะ
7 เดือน แล้ว ลูกใครเนี่ย
ลูกของลูกชายจ้ะ
ลูกของลูกชายแล้วพ่อเขาไปไหน
จ้ะ พ่อก็ไปติดคุกจ้ะ
ไปติดคุก
จ้ะ
อ้าว สบายเลยเอง เกิดมาพ่อติดคุกแล้วแม่เขาล่ะ
แม่เขาก็ไปเหมือนกัน
ไปไหน
ติดคุกเหมือนกัน
ยาเปล่าเนี่ย
นั่น2 ปีก็2 เดือนมี
คดีอะไร
โอ้ยกะยานะหลวงพ่อเอ้ย
นั่นแหละ อ้าว ยา
จ้ะ
แต่ทีนี้จะทำไง
โอ้ยหนูก็อาศัยเงินคนแก่มั่ง
คนแก่ก็600
จ้ะกับเงินพิการได้800จ้ะ
พิการอะไรล่ะ
ขาลีบข้างหนึ่ง
อ๋อขาลีบข้างหนึ่ง
จ้ะ
เจ๊ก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 เท่ากับ600กับ800 1,400
จ้ะ
แล้วจะพอยังไงต้องเลี้ยงเด็กด้วย
ก็ คนนั้นให้100คนนี้ก็ให้100มันก็เลยซื้อนมให้หลานมั่ง
อืม อืม
เปิดพัดลมได้นะจ๊ะ
ไม่เป็นไร เมื่อกี้ผ่านมาก็เลยบอกอ๋อบ้านหลังนี้แวะดูซะหน่อย ก็เป็นบุญของโยมนั่นแหละ
จ้า
วันนี้เจอพระมาโปรด ปกติจะมีแต่พระมาเรียอะไรยแต่วันนี้พระจะมาโปรด
ขอบคุณค่ะ
นี่ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงจ้ะ
ผู้หญิง อีลาเอ้ย ก็เป็นคนลพบุรีเลยเนาะ
จ้ะ
ตาเป้ว64แล้วสามีล่ะ
เลิกกันไปตั้ง20 กว่าปีแล้วจ้ะ
ของโยมขารีบมาตั้งแต่เกิดเลย
จ้ะ
แล้วตอนสาวๆทำอะไร
ก็อาชีพรับจ้างทั่วไปจ้ะ
ถามจริงตอนนี้มีเงิน ติดตัวอยู่เท่าไหร่
อยู่40 บาทหรือ20 บาทก็ไม่รู้หลวงพ่อ
เดี๋ยวแล้วเด็กต้องกินนมยังไง
เขาให้มั่งอะไรมั่งก็รวมไปซื้อนม มีอยู่2 กล่อง แล้วลูกเขากินไม่ได้เขาก็เอามาให้อีกกล่องนึง
เขาขออ่ะ อะไรก็กินไม่ได้เอามาให้คือไง
จ้ะเพราะว่าลูกเขามันโตแล้วไง เขากินไม่ทันเขาก็เอามาให้
แต่นมยังไม่หมดอายุนะ
จ้ะไม่หมดเพิ่งไปซื้อเมื่อเช้าเนี่ยจ้ะ
ไม่ที่เขามาให้เนี่ยต้อง
ไม่หมดจ้ะ
อ๋อ กินเยอะไหม แล้วจะโตเมื่อไหร่เนี่ยฮะ โอ้ย ทำกรรมทำเวรอะไรมาเนี่ยลูกทั้งพ่อทั้งแม่ติดคุก ทิ้งหลานสาวไว้ให้ตัวเองก็ขารีบซะอีก ก็ดูอย่างนี้ล่ะ
ก็ดูอย่างนี้เนี่ยจ้ะ
แล้วคิดอะไรออกบ้างชีวิต
โอ้ย ป่านนี้เราจะไปยังไงหลวงพ่อเอ้ย
พูดแล้วแค้นใจอ่ะ เป็นกรรมเป็นบุญที่เราทำมาไว้ ไอ้นี่ก็มีกรรมผูกพันกับโยมถึงได้เกิดมา โยมมีกรรมกับเขาก็ถึงต้องอุ้มเขาต่อ ใช่บออีนาง ตากระพริบกระพริบเนี่ย ใช่บอ เนาะ ถ้าบ่มีกรรมก็มาพอกันหรอกเนาะ จิ๊กจิ๊กจิ๊ก แล้วเคยสวดมนต์ไหว้พระอะไรไหม
หนูก็สวดอยู่จ้ะ
สวดอะไรบ้าง
ก็ สวดตั้งนะโมสามจบก็อ่านหนังสือไปออก
อ๋ออันนี้ไม่ออก
จ้ะ
บุญสัมพันธ์มาส่วนใหญ่ก็ <laughs> อ่านสือไม่ออก แล้วเคยภาวนาอะไรไหม
โอ้ย ก็ภาวนาทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ
ขอนั่นขอนี่ให้ช่วย เหรอ
ขอทุกอย่างขอให้ลูกหลานอย่าให้เก็บให้ไข้อยู่ดีมีแรง
แล้วเรื่องคำว่าพุทโธเคยพุทโธไหม
หนูก็เคยอยู่จ้ะ แต่บางครั้งมันก็ คิดอะไรมากมันก็ไปไม่ได้
เนี่ยเกิดมายังไม่รู้เลยว่าโลกนี้คืออะไรใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ได้รู้อะไรเลย เนาะ ว่าประเทศไหนด้วยซ้ำไป <laughs> ทีแรกกะว่ามีลูกจะได้พึ่งลูกใช่ไหม
จ้ะ
มีสามีก็จะได้พึ่งสามีก็ปากันไปอีก
เขาก็มีใหม่ไปแล้ว
แล้วเขามาส่งเสียให้ไหม
ไม่เคยหรอกจ้ะ
แล้วถ้ามีเงิน จะเก็บไว้ใช้อะไรบ้าง
หนูก็จะเอาไว้ซื้อนมให้หลาน ให้เขาได้โต
เราต่อไปก็นี่แหละคือโซ่ใจที่ แล้วเวลาโตขึ้นเจ้าสิหูความบ่ไอ้นางเอ้ยว่า ย่ายเจ้าเลี้ยงเจ้า
7 เดือนจ้ะ
ก็สิโตขึ้นอีก เนี่ยอยากให้ลูกๆหลานๆมาเห็นภาพนี้บ้างว่าเนี่ยเด็กกว่าจะโต แล้วผู้ใหญ่ก็มีสภาพที่งานการก็ทำไม่ได้แต่ก็ต้องมีทุกอย่าง ก็ต้องเก็บเผื่อไว้ให้เด็ก หวังให้เขาโตขึ้น เมื่อกี้อาตมาแวะไปดูยายที่ลพบุรีที่อายุ91ที่หลานอายุ ก็ไม่กี่เดือน 4 5 6 เดือน ที่ ปรากฏว่า ยายแกตายแล้วนะ พอหลังจากนั้นเห็นว่าอยู่ได้ประมาณสักเห็นว่าตายไปแล้ว2 ปีพอกลับไปดูบ้านก็เห็นว่าขายไป แล้วก็ ลูกเขยหรือลูกชายที่ว่าติดคุก ออกมาแล้วก็เอา หลาน เหลนแกไปเลี้ยงต่อเขาเรียก ชื่อว่าใบเฟิร์นแต่มาย้อนกลับไปดูเมื่อกี้มาลพบุรี ก็เลยไปดู ปรากฏว่าบ้านหลังนั้นก็เปลี่ยนคนอยู่ใหม่ไปแล้วแต่ว่าเขาก็ยังพอรู้ประวัติว่ายายมีหลานชื่อเฟิร์นพ่อติดคุกออกจากคุกก็เอาเด็กไป มันก็จบไป อ้าว
ก็บอกให้ยายเขามาเอาไปเลี้ยงเขาก็บอกว่าไม่มีปัญญาจะเลี้ยงหรอก ก็บอกโอ้ย ป้าก็คนเดียวจะมีปัญญาเลี้ยงไหมล่ะก็ช่วยมั่ง100 200ก็ยังดีพอได้ซื้อนมให้หลานกิน เราก็บอกว่าเขาไม่มี
วันนี้วันที่8นะ มิถุนาไป66อ้าวเดี๋ยวเอาข้าวสารของโยมกินเดือนเท่าไหร่ใช้กินเท่าไหร่กินข้าวสาร
หนูคนเดียวก็ ถังหนึ่ง
15 กิโลและโยมมีบัตรอนุมัติสวัสดิการเลย
มีจ้ะ
อันนั้นไว้เบิกเป็นกับข้าวแล้วกันนะ
จ้ะ
เอาข้าวมา6 ลูกไป มาม่ามาลังหนึ่งไข่ แผงหนึ่ง มันตั้ง20 กว่าฟอง40 ฟอง ฮะ อ้าว ไข่ไม่หมดไม่มีเลย เวลาถามบอกมี
มีแต่ไม่หมด
โธ่ มาจัด เดี๋ยวเอาเงินไว้ใช้ต้องการสักเท่าไหร่ดี
แล้วแต่หลวงลุงจะให้จ้า
อ๋อ หลวงลุงกับหลวงตานี่ใครแก่กว่าจะมากำลังโดนเรียกหลวงลุงบ้าง
<laughs>
หลวงตากำลังสับสนไว้อยู่ <laughs> ไว้อลวนเขาจะมา <laughs> เดี๋ยวให้ไว้ใช้สัก 30,000นะเก็บไว้ใช้
จ้า
ต่อไปหัด พุทโธ นั่งเงี้ยภาวนาพุท โธอยู่ในใจเราพุทโธหรือว่า หัดกำหนดลมหายใจก็ได้สองอย่างดูลมหายใจลมเข้ารู้ ออกรู้ให้ดูลมให้เป็นสมาธิอยู่กับลม
จ้า
หรือว่า จะกำหนดเป็นพุท เข้าโธออกพุท โธพุทโธนอนก็ทำได้นั่งก็ทำได้กวาดขยะก็ทำได้
จ้า
ให้ทำไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวมีธรรมะให้ฟัง จะได้มีสติได้รู้ว่าชีวิตเกิดมาเนี่ย
จ้า
ทำไมถึง พระพุทธเจ้าสอนว่าไม่ควรยึดมั่นเพราะโลกนี้ มีแต่ความไม่เที่ยงเรายึดไปทุกอย่างก็ไม่เที่ยงและความไม่เที่ยง มันมีสภาพทุกข์
จ้า
มีแต่สภาพทุกข์ คนมียึดไปก็ทุกข์คนไม่มียึดก็ทุกข์ เพราะเขาว่าไม่เที่ยงเป็นมีสภาพทุกข์พระเจ้าสอนไม่ให้ยึดมั่น ฉะนั้นไอ้ทุกจุดเนี้ยมันต้องเจริญสติทำความรู้แจ้งว่าความจริง ยึดไปก็ไม่มีอะไร อย่างโยมอยู่สภาพนี้คิดไปมากก็มีแต่ เศร้าใจ
จ้า
นะฉะนั้นหนทางเดียวนั้นคือสร้างบารมีเพิ่ม บารมีของเราทำไงทำให้จิตเรามีกำลัง
จ้า
ให้แข็งแกร่งขึ้นด้วยการภาวนากำหนดลมหายใจให้เป็นสมาธิหรือภาวนาว่าพุทโธกันแล้วแต่ว่าทำแล้วตรงไหนมันสบายนะก็ให้เลือกทำ
จ้า
เอาเงินให้ 30,000เก็บไว้แล้วไม่ต้องให้ใคร
จ้า
กราบขอบคุณท่านเจ้าคุณนะคะ
ก็ไม่ต้องบอกใครว่าได้เงินเยอะบอกก็ได้แค่1,000
จ้า
2,000ก็พอแล้วนะ
จ้า
เอาเสื้อผ้าเอาเก็บใส่กระเป๋าไว้
จ้า
เก็บใส่กระเป๋าไว้ นั่นแหละ เดี๋ยวเอาวิทยุมา หนังสืออ่านไม่ออกอีก
จ้ะ
อ้าว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเผื่อใครมาเนี่ยคือใบอธิบายเรื่องการใช้วิทยุนี่นะใบนี้วิทยุ
จ้ะ จ้ะ
ก็ง่ายๆคือแค่เปิดนี่เปิดแล้ว พอเปิดปั๊บจะเป็นแท็กที่หนึ่งคือเลขหนึ่ง เลขหนึ่งจะสวดมนต์ แท็กที่สองคือเลขสองเลขสองก็สวดมนต์พอเลขที่สามก็เทศ ได้ถึง 387
โย โส ภะคะวา
ชั่วโมง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
นี่สวด สวากขาโต เยนะภะคะวะตาธัม
ธัมโม
อันนี้พอกัน
สุ
ที่สาม
ปฏิปันโน
เทศ พอเลขสามขึ้นมันจะโชว์พอสามในต่อไปก็หนึ่งสองสามคือจับเป็นวินาทีเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
จากนี้ไปเทศไปถึง387 ชั่วโมง
ก็ต่อไป
ฟัง10 วันก็ยังไม่จบ
ก็ฟังธรรมกัน
จ้ะ
นะ ถ้าโยมฟังเรื่อยๆก็ปล่อยไปเรื่อยๆแต่ถ้าโยมจะเลือกกัน
ถ้าเป็น ธรรมในแนว
นะ 1สวดมนต์2 สวดมนต์3 เทศจนถึง387ชั่วโมงถ้าหลัก10 ก็คือกด1กับ 0 และ1 1จนถึง99ที่หลัก 10ถ้าหลักร้อยกด3ครั้ง100จนถึง
การปฏิบัติ สิ่งที่เป็นหลักสำคัญก็คือ การสำรวม ด้วยกาย
387
วาจา
เนี่ยนี่เทศ
จ้ะ
และก็ใจ
ปิด นี่ก็เปิดนะแค่นี้อยากให้ดังก็เร่งเอา
จ้ะ
ไม่อยาก
จา
ไม่งั้นก็เปิด โป้งเหน่ง นี่ รีโมทไว้เก็บ เวลาอยากฟังกันไหนก็กด ถ้าจะฟังสวดมนต์ก็กดเลข 1ทำวัดเช้าเลข2ทำวัดเย็น
จ้ะ
อ้าวทีนี้ฟังธรรมะอีกสักนิดหนึ่ง ก็ ในฐานะว่าเราเนี่ย ได้เกิดมาแล้ว เมื่อเกิดแล้วก็ต้องแก่ เจ็บแล้วก็ตายไอ้นี่คือสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้
จ้ะ
แต่ว่าเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันเป็นวัฏจักรที่ว่าเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยใหญ่เรียกว่า31ภพ ทำไมจึงเกิดเพราะเรายังไม่หมดกิเลส
จ้ะ
วิธีจะทำให้หมดกิเลสก็คือต้องอาศัยเจริญวิปัสสนา กรรมฐานถามว่ากำหนดยังไงวิปัสสนาเราไม่มีความรู้อ่านหนังสือไม่ออกจะทำได้ไงให้กำหนดดูรูปกาย ว่ากายนี้ไม่เที่ยง ชีวิตนี้ไม่เที่ยง สุขนี้ไม่เที่ยงทุกอย่างไม่มีอะไรเที่ยงขาเราไม่เที่ยงลูกหลานเราไม่เที่ยงสามีเราไม่เที่ยงความรักไม่เที่ยงความเกลียดชังก็ไม่เที่ยงถ้าเราไม่ไปหลงยึดมัน มันจะแสดงอนิจจังให้เห็นทุกอย่างและเด็กนี้ก็ไม่เที่ยงต่อไปก็ต้องโตโยมก็ต้องแก่เจ็บ ตายเราไม่รู้ว่าเขาจะเลี้ยงเราหรือไม่
จ้ะ
แต่ที่รู้ว่าตอนนี้กรรมกับโยมกับเขาต้องดูแลกันอยู่ ฉะนั้นให้เชื่อเรื่องคำว่า กรรมดีกรรมชั่วที่เราสร้างมามันเป็นผลของกรรม แต่ว่าจะให้ดีกว่านี้ทางที่ดีก็คือ รักษาศีลฟังธรรม และหัดนั่งภาวนา ดูจิตไปเรื่อยๆดูจิตจนกว่าจิตเราผ่องใสปล่อยวางได้ความทุกข์มีอยู่แต่อย่าให้ความทุกข์มาทำร้ายเรา ความคิดมีอยู่แต่อย่าให้ความคิดทำร้ายเรา คำพูดมีอยู่แต่อย่าให้คำพูดมาทำร้ายเราการกระทำมีอยู่แต่อย่าให้การกระทำมาทำร้ายเราถ้าโยมทำได้อย่างนี้ นี่เรียกว่าผู้ปฏิบัติธรรม และโยมก็จะได้ไปที่ดีที่ชอบที่ถูกที่ต้องที่งาม และไม่ต้องไปน้อยใจวาสนาอย่างน้อยก็มีความดี อาตมานั่งรถผ่านไปบอกให้กลับมาใหม่ กลับมาดูโยม ถามไทย ก็ปรากฏว่า เป็นบุคคลที่อาตมาแสวงหา คือผู้ที่ยากไร้ นะ
จ้ะ
ไปแล้วนะ
จ้ะ
ต่อไปหัดพุทโธนะ
จ้ะ จ้ะ
พุทโธไปเรื่อยๆที่พึ่งเราพุทโธ เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ไม่อดตายแล้วลูกเอ้ย
เก็บ ฮะ รอดตายแล้วอ๋อ ไม่เป็นไรช่วยกัน ฮะ
ให้ติดบวก
ฮะ
ติดคุกมา2 ปี ให้ติดบวก เขาติดคุก2 ปีให้ติดบวก ติดบวกแล้ว
ได้ทราบบ่ ไปเลยนะ นี่เสื้อผ้า
จ้ะ
นี่หนังสือ อันนี้ก็เป็นชาเอาไว้กิน วันละห่อ15
จ้ะ
วัน15 ห่อก่อนนอนนะท้องว่างๆ
จ้ะ
จะได้ทำให้สุขภาพสบายนะเป็นชานะ
จ้ะ
ไป นี่เสื้อผ้า
ค่ะ
นี่เสื้อกี่ตัวเนี่ย3
ตัว
2 3 4
เป็นเสื้อแขนยาวตัวหนึ่ง
เสื้อ4เอาสั้นลุงเอาสั้นลุงโอเค
เป็นสามครับนี่เป็นเสื้อแขนยาวไว้ใส่ข้างนอกไปตัวหนึ่ง
แล้วกางเกง
เป็น
ไม่มีเลย
นี่ครับกางเกงอันนี้เป็นผ้าถุงครับอันนี้จะเป็นกางเกง
เอามาอีกไปเอามาอีก2 ตัว
ครับพี่ลองรองเท้าก่อนนะครับ
ลองรองเท้าชอบแบบไหนแบบสวมหรือว่าแบบคีบ
แบบสวมนะจ๊ะ
ลองดู เอาพัดลมมานี่ฮัตตาริพัดลมไม่ใช่ ดูใหญ่ไหม
ใส่ได้จ้ะ
พอดีเอาดึงพลาสติกออกสิ เอาเปรียว ปลากระป๋องมาอีก เอาปลากระป๋องมาอีกมา เอาปลากระป๋องมาอีกชุดหนึ่ง
เขาก็ซื้อให้
ปลากระป๋องอีกเครื่อง เอามาอีกเครื่องปรุงมาอีก เอาเพิ่มมาอีกเครื่องปรุงปลากระป๋อง
โอ้ โอ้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  โอ้ยจะไปแล้วกันลูก
เป็นคุณย่าใช่ไหมคะ จ้ะ เป็นคุณย่าไหม
เรียกข้าวของโยม15 เดือนหนึ่ง2 เดือน นี่เก็บแล้วขอเราเก็บได้นานไหมถ้าได้นานเอาอีก3 ลูกข้าวสาร เอาอีก3 ลูก ในเอาข้าวที่ว่าเขาแพ็คดีๆมาเอาที่แพ็คดีมาแพ็คที่ว่าเก็บได้เป็นเดือน
อ๋ออันนี้ก็แบบนี้ครับ
เอามาเอาที่เก็บได้เป็นเดือน
เอาเท่าไหร่ครับ
เอามาอีก3 ลูก เป็น9 ลูก นี่ผ้าห่มมุ้ง นี่อะไรเนี่ย
อันนี้เขาให้มาหลอดไฟคุณคะ
หลอดไฟอะไรเนี่ยไว้ใช้แบบไหนไม่รู้อ๋อ เดี๋ยวแขวนดอกไฟอะไร
ก็ลมเครื่องนึง
นี่ฮาตาริ นี่เป็นรุ่นใหม่เลย เอาปลากระป๋องมา มาม่าก็ไม่อยากกินเยอะเกินเดี๋ยวติดต่อเดี๋ยวจะนะเอาพอสมควร ไข่อ่ะอ๋อไข่ไม่มีเนาะ ก็ใช้ไปก็อยู่ได้อีกนานนะ
จ้า
เอาข้าว ต้องให้ยกไปไว้ที่ไหนบ้างจะได้สะดวก
เดี๋ยวหนูยกไปเองจ้ะ
ยกเองเอามาม่าไปอีกกล่องหนึ่ง ไปของกิน เสียดายไข่ไม่มีไม่ได้เตรียม เรียบร้อยไปแล้วนะ
จ้า
แล้วปลากระป๋องเมื่อกี้บอกอ่ะ
แล้วก็เอามาให้หมด
มีอีกไหมปลากระป๋อง
ไม่มีแล้ว
หมดแล้วนะ โอเค ก็เจริญพรนะญาติโยมนะ